พนักงานดับเพลิงแล้วก็เป็นอาสากู้ภัยด้วยที่ดันไปขโมยเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติหรือว่าเครื่อง AED ซะเองขโมยไปแล้วเอาไปขายครับ เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่า AED ที่ติดตั้งตามจุดต่างๆในกรุงเทพถูกขโมยหายไปถึง 27 เครื่องจากทั้งหมด 262 เครื่องนะครับมูลค่าความเสียหายนี่เกือบ 1,900,000 บาทคุณผู้ชม ทางกู้ชีพเนี่ยพบว่า มีการไปโพสต์ขายเครื่อง AED ลงใน Facebook โดยระบุว่า AED ที่โพสต์ขายเนี่ยเป็นเครื่องของหลวงที่โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยและสถานีตำรวจศาลาแดงด้วยนะ จุดเกิดเหตุนี้เป็นแยกนาบัวถนนพุทธมณฑลสาย 3 นะครับตอนนี้เนี่ยเครื่อง AED หายจากตู้ไป 3 เดือนแล้วคุณผู้ชมแล้วก็มีเบาะแสว่าน่าจะมีมือดีเนี่ยแหละพอขโมยไปก็ไปโพสต์ขายต่อในโลกออนไลน์คือตอนที่ไปเนี่ยเหลือแต่ตู้ครับคุณผู้ชมแล้วนึกสภาพดูนะครับเหลือแต่ตู้ไม่มีเครื่องกระตุกหัวใจเกิดมีคนที่ต้องใช้จริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเขาจะใช้อะไร ล่าสุดพอมีการไปสืบสาวนะครับมีรายงานว่าตำรวจสามารถตามตัวคนร้ายที่ขโมยเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าได้แล้วนะครับ เนื่องจากมีการล่อซื้อผ่าน Facebook ที่เขาประกาศลงขายไว้นัดแถวตลิ่งชันก็นำกำลังไปจับตัวได้แบบนี้ครับเบื้องต้นคนร้ายยอมรับว่าขโมยไปแล้ว6 เครื่องนะครับเพื่อเอาไปขาย แล้วอย่างที่บอกครับผู้ต้องหาคนร้ายคนนี้มีอาชีพเป็นพนักงานดับเพลิงและเป็นอาสากู้ภัยด้วยนะครับ
ทางฝั่งของนายแพทย์ธนดลโรจนสารติกุลหัวหน้าศูนย์กู้ชีพฝ่ายเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เผยถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจได้ติดตั้งทุกจังหวัดกว่า 1,000 เครื่องส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ลงนามร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตั้งเครื่อง AED ทั่วกรุงเทพกว่า 250 เครื่องหน้าสถานีตำรวจ 88 แห่ง ป้อมตำรวจและตามแยกต่างๆ เพื่อที่จะเอาไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยหากเกิดกรณีฉุกเฉิน เครื่อง AED ที่ติดตั้งทุกจุดราคาเครื่องละเกือบ 70,000 บาท
โอ้โห
อยู่ในพื้นที่สาธารณะมองเห็นได้ง่ายตอนนี้จำนวนตัวเลขของเครื่อง AED ที่หายไปก็คือกว่า 20 จุดเลยนะคะ
โอ้โหคือเครื่อง หนึ่งเกือบ 70,000 แล้วหายไป
70,000
20 กว่าเครื่องคุณผู้ชมครับและอย่างที่บอกทั้งหมดตอนแรกในกรุงเทพหายไป 27 เครื่องอย่างเงี้ยคำถามมันก็เลยตามมาโลกออนไลน์ก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้มีวิธีป้องกันไหมเราไปล็อกตู้ได้ไหมล่ะไม่ใช่ว่าใครไปใครมาก็เปิดได้เลย
คือจริงๆแล้วต้องอธิบายแบบนี้นะคะว่าตามหลักการแล้วเนี่ยเครื่อง AED สามารถที่จะเปิดตู้แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยเพราะว่าต้องเร่งช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนนะคะโดยไม่มีการล็อกตู้เพราะฉะนั้นจึงง่ายต่อการขโมยหรือเปล่านะคะไปฟังเสียงของหัวหน้าศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลจุฬากันหน่อยค่ะ
ครับ
ทราบนะครับพี่น้องประชาชนทราบว่าเครื่องนี้เนี่ยสำหรับผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นฉับพลันคนไข้ฉุกเฉินจริงๆนะครับแล้วก็เอาไว้ช่วยชีวิตคนนะครับผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคงจะช่วยกันนำกลับมาไว้ standby เผื่อมีเหตุฉุกเฉินสำหรับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมครับ
ด้านพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้ทุกท้องที่ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับและเร่งหาตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดเพราะอย่างที่บอกยังมีอีกหลายคนมีอีกหลายรายนะที่เป็นผู้ก่อเหตุขโมยไปเนี่ยเพราะว่าที่จับได้นี่เขาบอกว่าขโมยไปแค่6นะแล้วที่เหลือใครขโมยไปต้องไปจับให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ความเสียหายเยอะทีเดียวนะครับกรณีนี้
ค่ะ
แต่นั่นแหละอย่างที่คุณหมออธิบายอาจจะไปล็อกตู้ก็ทำไม่ได้ก็ช่วยเป็นหูเป็นตากันหน่อยละกัน
อืม ค่ะ
นะครับ
หรืออาจจะติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ตรงนั้นไหมจะได้เห็นหน้าค่าตาของโจรนะคะเดี๋ยวลองหาทางออกกันนะคะ
ก็ดีนะ